หากจะพูดถึงกาแฟ หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าที่อุตรดิตถ์เป็นแหล่งที่สามารถเพาะปลูกกาแฟได้ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้าจากป่าต้นน้ำเหนือเขื่อนสิริกิติ์ จังหวัดอุตรดิตถ์กันค่ะ
ทองยิ้มนะคะ เป็นประธานกลุ่มกาแฟนางพญาค่ะ อยู่ที่ตำบลนางพญาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ กาแฟนางพญาของเราเป็นสายพันธุ์โรบัสต้าค่ะ เอ่อเริ่มจากการปลูกมาจากโครงการพระราชดำริ เอากล้ามาแจกให้ชาวบ้านปลูกค่ะ ปลูกผสมต้นทุเรียน ลางสาดลองกอง แล้วก็ ต้นมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ประมาณ สาม ปีกว่าถึง สี่ ปีก็จะให้ดอกให้ผลแล้วค่ะ
กลุ่มกาแฟนางพญา ได้นำภูมิปัญญาท้องถิ่นในการเพาะปลูก แบบวนเกษตรอินทรีย์ ซึ่งเป็นระบบการจัดการด้านการเกษตรแบบองค์รวม ที่เกื้อหนุนต่อระบบนิเวศ วงจรชีวภาพ และความหลากหลายทางชีวภาพ โดยเน้นการใช้วัสดุธรรมชาติ ไม่ใช้วัตถุดิบที่ได้มาจากการดัดแปลงทางพันธุกรรม มีการจัดการกับผลผลิต และผลิตภัณฑ์ด้วยความระมัดระวัง ก่อนนำไปแปรรูป
เก็บเป็นเม็ดเชอรี่สีแดงๆแบบนี้นะคะ ค่ะ เอามาตากประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันค่ะ สีแล้วก็บ่มไว้ประมาณ หก เดือนขึ้นไปค่ะ ถึงจะเอามาคั่วค่ะ
กาแฟโรบัสต้าคั่วบดพร้อมดื่มนางพญา ได้ใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ โดยการคั่วบดด้วยเครื่องจักร ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการรักษาคุณภาพสินค้า ด้วยการบรรจุก๊าซไนโตรเจนบริสุทธิ์เข้าไปในถุง เพื่อให้สามารถรักษากลิ่น รสชาติ และความสดใหม่ให้นานขึ้น โดยผลิตภัณฑ์สามารถมีอายุได้นานถึง สิบสอง เดือน เพื่อสนองความต้องการของลูกค้า ให้เป็นที่ยอมรับสู่ตลาดใหม่ กลุ่มผู้บริโภคที่ดื่มกาแฟเพื่อความสุนทรี สนใจคุณค่าและกระบวนการผลิตตั้งแต่แหล่งเพาะปลูกจนถึงวิธีการชงอย่างพิถีพิถัน มีการขยายกลุ่มเป้าหมายทางการตลาด โดยจำหน่ายผ่านระบบออนไลน์ ที่อยู่ที่ไหนก็สามารถดื่มกาแฟได้ ซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศและทั่วโลก กลุ่มกาแฟนางพญาได้รับการส่งเสริมทักษะความรู้ โดยเครือข่ายองค์ความรู้ Knowledge Based โอ ท็อป หรือ เค บี โอ จังหวัด จากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ให้การสนับสนุนพัฒนาและสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีทักษะและองค์ความรู้ที่สามารถต่อยอดผลิตภัณฑ์ โอ ท็อป ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีมาตรฐานรองรับ พร้อมสู่ตลาดภายในและต่างประเทศ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟนางพญา เป็นกลุ่มที่สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน และนำพาชุมชนให้มีความเข้มแข็ง ด้วยการสร้างผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากทุนทางสังคม องค์ความรู้ในการปลูกพืชพันธุ์ตามลักษณะภูมิประเทศ มาแปรรูปพัฒนา ยกระดับคุณภาพและมาตรฐานผลิตภัณฑ์ พัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟโรบัสต้าคั่วบดพร้อมดื่ม โดยบดเป็นผงละเอียด บรรจุถุงดริป และซองฟอยล์ สามารถชงดื่มได้ง่ายสะดวก วัสดุของถุงดริปทำจากกระดาษย่อยสลายง่าย จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
หาซื้อได้ที่ศูนย์ของฝากอุตรดิตถ์แล้วก็เพจกาแฟนางพญาหรือว่าเพจอุ้ยคำคอฟฟี่ได้ค่ะ